จะรู้ได้ยังไงถ้าไม่สงสัยในแผนที่ WARHEAD ของ Black Ops 6 มีหัวรบนิวเคลียร์ที่ไม่ทำงาน ถ้าเมื่อไหร่เรายิงจะเป็นยังไง มาดู เอาละถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ